เออได้ดิมันต้องได้ดิวะ เฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
We can do this.
สวย มา กระโดดเพื่อน ขอเน้นแม่นขอแม่นแม่น โอ้โหทำไมผมไม่เคยอยู่ฝั่งที่มันได้บ้างวะขึ้นอีกแล้วมันจะขึ้นอีกแล้วตบตบสวยจัด โอ้โห รบกวน โอ้โหไม่ได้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 สวยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะตานี้เพื่อนเอาว่ะ ทำดีแล้วเพื่อนโอ้โหแจ๋ว แจ๋วเลยเพื่อน ส่งปุ๊บ
Okay, keep 'em coming.
อันเลฮุบเอา ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ได้ดิ ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
Okay, keep 'em coming.
โอ้โหทำไม skill นี้ผมไม่ได้วะ เออได้ดิมันต้องได้ดิวะเฮ้ยเพื่อนมันหลุดไปแล้วเพื่อน โอ้โหถูกรบกวน ตบโอ้ โห
I can do it.
ไม่ทันวะ
Hands.
เอาเซนเตอร์
It's my dream. I have to grab it with my own hands.
ขอทีนึง
Okay, keep 'em coming.
เออเน้น
Hands.
ๆนี่ไง
Okay, keep 'em coming.
โอ้โหเฮ้ย
Come on!
ต้องไกล เฮ้ยอติมา
Pass the ball to me!
ว่ะ อติมาว่ะ เฮ้ยมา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  นี่ไงบล็อกซะ สวย อุ้ยกดผิดอุ้ยกดผิด แจ้งมา สวย นี่ไง เฮ้ยผมเป็นอะไรวะ เนี่ย
Come on! Nice pass. Ball to me.
เอ้า เออโอ้โหผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับ
It went in!
skill นี่อัพมาเยอะไม่ใช่เหรอวะ สวย โอ้โห ไม่ทันโอ้โห
It went in!
ส่งมาส่งมาส่งมามีติมีติเฮ้ยเดี๋ยวหยุดเป็นผมไปเปิดมาแล้ว ชูแสกหน้าก็ให้
We can do this. We can do this!
อุ้ยนี่ we can do this
All right! We can win!
อุ้ยเฮ้ย จะขึ้นมันจะขึ้นมันจะขึ้น เฮ้ย ทำไมมันเดียวๆเลยวะโอ้ยจบแล้วคนเราส่งมาเพื่อน
Come on!
come on
Pass the ball to me!
ปุ๊บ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 ชุบ โหได้เว้ย
Come on! Nice pass. The ball to me!
นี่ไง โอ้โห ตัวนี้มันสาม แต้มจริงป่ะเนี่ย
Come on! Pass the ball to me!
เอาโดน เอาเพื่อนบอกให้ส่งบอลแล้ว โอเคได้เพื่อน ส่งไปส่งไปนะครับเราทีมเวิร์ก
Come on! Pass the ball to me!
Okay, keep 'em coming.
อืม โอ้ล้มไปล้มไปนะครับอื้อหือ
It went in!
โอ้โห โอ้โหลอกเลียนแบบโคตรลอกเลียนแบบ หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาเอออะไรฮุกโอ้โห ขึ้นดิ เอ้า กดผิด โอ้ยตายเอ้ยพอเพื่อนเล่นดีเฮ้ยสวย ส่งก่อนเพื่อน นี่ไง โอ้โห
Come on!
It's my dream. I have to grab it with my own hands.
Nice pass the ball to me! What the?
ไปเพื่อนขึ้น สวย โอ้โหไม่ได้ว่ะ ผมกันตัวนี้ผมกันตัวนี้ โอ้โห ตบ ตบ <laughs> เอาเอาเอาเลี้ยงออกเลี้ยงออกเลี้ยงออกมันจะเอามันจะเอา
Come on! Pass the ball to me!
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้โหอันติก็ไม่ใช้ ถือว่าชนะนะครับผมโอ้โหยอดเยี่ยม ราชาชูเตอร์ที่ชูไม่ลงเนี่ยนะอ่ะโอเคนะผมถ้างั้นอย่างนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมรอบหน้านะผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย มาอีกแน่นอนครับรอบหน้า